สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องเดี่ยวฟองฟอดนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูนะครับ การให้อาหารครั้งแรกครับ ของปลากัดนะครับ ที่ผมได้ทำการเพาะพันธุ์ไว้ เมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ ตอนนี้ผลผลิตของเรานี่ครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นตัวดำๆไหมครับ ลูกปลากัดนะครับ ผมยังให้พ่อแม่เขาแม่เอาออกแล้วนะครับ แต่ว่าผมนะครับได้ให้พ่อเขาเฝ้าเลี้ยงดูลูกเขาอยู่นะครับ เห็นตัวดำๆไหมครับ ตัวดำๆคือ ตัวเป็นดำที่มีหางนะครับ นี่คือลูกเขานะครับ ลูกปลากัดนะครับ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ตัวเขาเล็กนะครับ ตัวเขาเล็กมากนะครับ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการให้อาหารมื้อแรกของเขานะครับ นั่นก็คือนี่ครับไข่ต้มนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการแกะไข่ก่อนนะครับ ครับท่านผู้ชมการให้อาหารของผมก็คือจะให้เป็นไข่นะครับ ไข่ที่ต้มสุกแล้วนะครับ ขออนุญาตแกะไข่ก่อนนะครับ ผมจะใช้เป็นไข่แดงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะใช้นะครับ เป็นแบบนี้ เพื่อทำการให้ แล้วก็บี้บี้บี้แบบนี้ครับ เพื่อให้มันเป็นลักษณะแบบนี้เป็นลูกเล็กๆนะครับ ให้ลูกปลากัดเขาได้กินกันนะครับ สำหรับการทำแบบนี้ทำไมผมถึงใช้น้ำที่แช่น้ำแข็งใช่ไหมครับ เพราะว่าน้ำที่แช่น้ำแข็งนะครับ จะไม่ทำให้น้ำเน่าเสียเร็วนะครับ แล้วก็จะได้ จากที่ผมศึกษามานะครับ แล้วก็มันจะได้นะครับ ให้ มันเป็นเม็ดเล็กๆแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นตรงขอบไหมครับ เม็ดเล็กๆ ซึ่งลูกปลากัดเราตัวเล็กนะครับ มันจะ ไข่มันจะกระจายตัวได้ดีนะครับ และก็จะไม่ทำให้ น้ำที่เราเลี้ยงปลากัดเน่าเสียได้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำ ตรงนี้ ให้ ลูกปลากัดกันเลยนะครับ โทษทีนะครับ พอดีลืมเอาช้อนมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารลูกปลากัดครั้งแรกกันเลยนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ ผมก็ทำการ ใช้ฝาน้ำนะครับ ไม่มีช้อนนะครับ ขออภัยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะได้ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ เม็ดเล็กๆ ไข่จะกระจายตัวนะครับ แล้วก็ผมจะ ให้ลงไปเลยนะครับ ให้ตามที่ปลากัดเขาอยู่นะครับ ผมก็จะให้ไม่เยอะครับ นิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับ สังเกตดูนะครับ การกระจายตัวของ ไข่นะครับ ที่เรานำลงไปนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง เดี๋ยวผมเทให้ดูอีกทีนะครับ ผมก็จะให้ไปไม่เยอะนะครับ เมื่อกี้เหมือนจะโฟกัสได้นะครับ เห็นไหมครับขาวๆผมเทลงไปอีกทีครับ นี่ครับ ดูนะครับ การกระจายตัวนะครับ นี่ครับ การกระจายตัวนะครับ ของไข่นะครับ แล้วก็ลงไปให้ลูกปลากัดของเราได้กินกันนะครับ แรกๆเขาก็กินบ้างไม่กินบ้างนะครับ ผมคิดว่านะครับ นี่ว่ายไปมาครับ ครับ การให้อาหารปลากัดครั้งแรกของผมก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่มีลายแดงนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีลายแดงนะครับ ผมก็จะมาให้ลูกปลาของผมอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ